ให้ที่พัก ให้อาหาร ให้เงินทุนสามแสน สิบปีเต็ม พอเขารวยขึ้น กลับบอกว่าไม่เคยได้ความช่วยเหลือจากใคร แล้วล้มละลายมาขอร้อง ฉันชื่อสุดา อายุ สี่สิบห้า ปี มีญาติชื่อนิรันดร์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เมื่อ สิบสอง ปีก่อน นิรันดร์ตกงาน หย่าร้างกับภรรยา มีลูกสาวต้องเลี้ยงคนเดียว ไม่มีที่อยู่ ไม่มีเงิน ตอนนั้นฉันกับสามีมีร้านค้าขายของชำ รายได้พอกิน เมื่อเห็นญาติลำบาก เราเลยชวนมาอยู่บ้านเรา ให้ที่พัก ให้อาหาร ให้เงินค่าใช้จ่าย ลูกสาวเขาช่วยจ่ายค่าเล่าเรียน ไฟฟ้า น้ำประปา ทุกอย่างฟรี สี่ ปีผ่านไป นิรันดร์เป็นคนดีมาก ขยัน กตัญญู ขอบคุณเราทุกวัน บอกว่าไม่รู้จะตอบแทนยังไง เขาเรียนออนไลน์ เป็น web designer ทำงานฟรีแลนซ์ที่บ้าน ใช้ Wi-Fi เรา ใช้ไฟฟ้าเรา วันหนึ่ง เขามาขอยืมเงิน สุดา ขอยืมเงิน สามแสน บาทได้ไหม กูอยากขยายธุรกิจ ซื้อคอมใหม่ โปรแกรมแพง หาออฟฟิศเล็กๆ ฉันกับสามีปรึกษากัน ตัดสินใจให้เงินยืม โดยไม่เซ็นสัญญา เพราะไว้ใจญาติ เราบอกเขาว่าไม่เร่งรีบคืน รอธุรกิจดีก่อน เราเข้าใจ หนึ่งปีต่อมา ธุรกิจเขาเริ่มดี มีรายได้สม่ำเสมอ เขายังอยู่บ้านเรา ยังใช้ค่าใช้จ่ายเรา ปีที่ หก นิรันดร์เริ่มมีเงินเยอะขึ้น มีลูกค้าใหญ่ๆ รายได้เดือนละหลายหมื่น แต่เขาเริ่มเปลี่ยน เขาไม่ยอมจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้าน บอกว่า กูก็อยู่แค่บางคืน ส่วนใหญ่อยู่ออฟฟิศ เขาเริ่มโพสต์ Facebook ว่าประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ไม่เคยพึ่งใครเลย ต่อสู้มาจากศูนย์ เมื่อมีคนถามเรื่องเรา เขาบอกว่า เปล่า ผมทำมาเองทั้งหมด ญาติแค่ให้กำลังใจเท่านั้น ไม่ได้ช่วยอะไรเป็นพิเศษ ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดี แต่คิดว่าเขาอยากให้คนอื่นเห็นว่าเขาเก่ง ปีที่ เจ็ดถึงแปด นิรันดร์ประสบความสำเร็จใหญ่ ได้งานจากบริษัทใหญ่ๆ รายได้หลายล้านต่อปี เขาซื้อบ้านใหญ่ ไปเที่ยวต่างประเทศทุกเดือน โพสต์โซเชียลอวดทุกวัน เขาไม่คืนเงิน สามแสน ที่ยืมไป พอเราเอ่ยถึง เขาบอกว่าค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร สิบ ปี คงเกิน สามแสน แล้ว เขาให้สัมภาษณ์นิตยสาร บอกว่า ผมเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากใคร สร้างธุรกิจมาจากศูนย์ด้วยตัวเอง ผมไม่มี background ดี ไม่มีเงินทุน ไม่มีพ่อแม่รวย แต่ด้วยความพยายามทำให้ประสบความสำเร็จได้ ลูกสาวเขาที่เราช่วยเลี้ยงมา กลับไม่ยอมทักทายเราอีก เดินผ่านทำเป็นไม่รู้จัก วันนั้นฉันไปหาเขาที่ออฟฟิศใหม่ ถามตรงๆ ทำไมไปบอกคนอื่นว่าไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเรา เขาตอบเสียงเย็น เพราะกูทำเองจริงๆ ทุกอย่างกูสร้างด้วยตัวเอง ฉันถามต่อ แล้วเงินสามแสนที่ยืมไปล่ะ ทำไมไม่คืน เขาหัวเราะเบาๆก่อนพูด สุดา เราก็ให้กันด้วยความหวังดี ไม่ได้ทำสัญญา กูเลยถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันในครอบครัว ไม่ได้เป็นหนี้อะไรใคร ฉันเริ่มเสียงสั่น แล้ว สิบ ปีที่อยู่บ้านเรา ใช้ฟรี กินข้าวฟรี ค่าเรียนลูก ทั้งหมดล่ะ เขาตอบนิ่ง ๆ ก็เหมือนกัน นั่นมันน้ำใจญาติ ไม่ใช่บุญคุณที่ต้องตอบแทน ฉันจ้องหน้าเขานิ่ง ก่อนพูดชัดทุกคำ งั้นแปลว่า เราไม่เคยมีบุญคุณกับคุณเลยใช่ไหม เขาพยักหน้า ใช่ กูไม่ติดหนี้บุญคุณใคร สองปีต่อมา นิรันดร์เริ่มใช้เงินไม่รู้จักพอดี ซื้อบ้านหลายหลัง รถหรูหลายคัน ลงทุนธุรกิจเสี่ยงสูง เขาคิดว่าเงินจะไหลเข้ามาตลอด เลยขยายออฟฟิศใหญ่ จ้างพนักงานเยอะ ค่าใช้จ่ายสูงลิ่ว แต่ตลาดเว็บดีไซเนอร์เปลี่ยน มี เอ ไอ มาแทน คู่แข่งราคาถูกกว่า ลูกค้าเริ่มลดลง ยอดขายหายครึ่งหนึ่ง ออฟฟิศเขาขาดสภาพคล่อง ต้องปิดออฟฟิศ ไล่พนักงานออก ใกล้ล้มละลาย ส่วนร้านเรากลับเติบโตขึ้น เปลี่ยนเป็นมินิมาร์ท ขายของออนไลน์ รายได้เดือนละหลายแสน วันหนึ่ง นิรันดร์โทรมา เสียงสั่นๆ ไม่เหมือนเดิม สุดา ช่วยกูหน่อยได้ไหม ธุรกิจกูมีปัญหาใหญ่ กูต้องใช้เงินด่วน แปดแสน ไม่งั้นจะล้มละลาย ขอยืมได้ไหม จะคืนให้แน่นอน ฉันเงียบไปสักพัก แล้วตอบเขาเสียงเย็นๆ นิรันดร์เมื่อไหร่ที่เราเคยมีบุญคุณกับคุณบ้าง สุดา เรื่องนั้นมัน เขาพูดไม่ออก คุณบอกเองนี่ว่าไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากใครเลย คุณทำสำเร็จด้วยตัวเอง ฉันพูดต่อ เราไม่มีบุญคุณอะไรกับคุณ คุณบอกเองนี่ว่าไม่มี แล้วทำไมจะมาขอความช่วยเหลือจากคนที่ไม่เคยช่วยคุณ สุดา กูขอโทษ เงินสามแสนนั้น กูจะคืนพร้อมดอกเบี้ย เขาร้องไห้ คุณบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีบุญคุณใคร งั้นคุณก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองสิ เพราะคุณไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเรา ตามที่คุณบอกไง หลังจากนั้น นิรันดร์โทรมาอีกหลายครั้ง ส่งข้อความยาวๆ ขอโทษ บอกว่าผิด แต่ฉันไม่รับสาย ไม่อ่าน สุดท้าย ธุรกิจเขาล้มละลายจริงๆ เขาต้องขายบ้าน ขายรถ ใช้หนี้ กลับมาเป็นฟรีแลนซ์เหมือนเดิม ตอนนี้เขาอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ลูกสาวต้องเรียนโรงเรียนรัฐ ชีวิตกลับไปเหมือน สิบสอง ปีก่อน มีคนมาบอกฉันว่าเขาเสียใจมาก พูดถึงเราบ่อยๆ อยากมาขอโทษ บอกว่าคิดถึงบ้านเราที่เคยอยู่ แต่ฉันคิดว่าสายเกินไป เพราะคำที่เขาพูดออกไป มันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ เคยบอกเราว่าไม่มีบุญคุณ เราก็จำได้ดี วันนี้ร้านเรารุ่งเรือง เปลี่ยนเป็นมินิมาร์ทใหญ่ มีสาขาสองแห่ง รายได้หลายแสนต่อเดือน เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี ไม่ต้องการคำขอโทษจากคนที่ไม่จริงใจ แชร์ให้คนที่กำลังช่วยเหลือใครนะคะ ให้ช่วยด้วยใจ แต่จำไว้ว่าคนที่ไม่รู้จักกตัญญู เมื่อตกต่ำจะกลับมาหา แต่เราไม่จำเป็นต้องให้อภัยทุกครั้งค่ะ